ไฮไฮสวัสดีครับผมมิกินะครับผม วันนี้ผมนะจะมาเล่นเกม Dead by Daylight ซึ่งเมื่อกี้นะผมได้ไปดูมาแล้วมันมีอัปเดตใหม่นะครับ ซึ่งอาจจะไม่ใช่อัปเดตของเซิร์ฟหลักนะครับ จะเป็นอัปเดตของเซิร์ฟทดลองนะครับ ซึ่งจะเป็นฆาตกรใหม่ตัวนี้นะครับ อ่า เป็นฆาตกร Pyramid head จากเกม Silent Hill นะครับ ยังไม่เข้าเซิร์ฟหลักนะครับ บอกไว้ก่อนจะเป็นเซิร์ฟทดลองเท่านั้นนะครับ สามารถไป ไปกดได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเปิดให้เล่นฟรีแน่นอนครับ อ่า แล้วก็มันจะมี perk อยู่สาม perk นะครับ ตัวนี้ จะมีอยู่ perk ลิขิตมรณะ บังคับสำนึกบาป แล้วก็รอยทรมานนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดหรอกครับ perk พวกนี้ <laughs> ยังไม่ได้เล่นเลย นี่เพิ่งจะมาลองเล่นครั้งแรกเลยครับ skill อะไรบ้างนี่ผมก็ยังไม่แน่ใจ ต้องไปรอดูในเกมเอานะครับผม ไป ไปดูกันเลยครับผม เอาละครับ เจอห้องสักทีนี่หาห้องนานมากเลยนะ เอาล่ะ อันดับแรกเลยผมจะมาลอง skill นะครับ พิธีกรรมพิพากษาที่คืออะไรอะ ทำอะไรอะ อ๋อฮะ อ๋อ คือทำทางกั้นอย่างเงี้ยเหรอ อ๋ออ๋อโอเค ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันทำอะไรได้นะ นี่ก็ไม่เคยเล่น ไม่เคยดู Silent Hill ด้วยประเด็นผมอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าอะไรยังไงกันแน่นะ เห็นว่าตัวละครมันเท่มากดาบมันยาวดีผมเลยชอบ อันดับแรกเราต้องหาเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะ มีใครอยู่ไหม มีอยู่ด้วยล่ะ มีอยู่ด้วยล่ะ โอ้ยยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ย บังคับเนี่ย ไอ้ skill เนี่ย โอเค มีคนมาตรงนี้ด้วยล่ะนะ นี่นี่นี่ไงเจอแล้ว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  อืม ยาวอยู่ฟันก็รู้สึกว่ามันความยาวดาบจะไม่เกี่ยวนะครับ รู้สึกว่าเท่าเดิมนะ ส่วนตัวรู้สึกว่ามันฟันระยะอะไรเท่าเดิมทุกอย่างเลยครับ เอ้ย อ๋อคืออะไรอ่ะ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้ผมทำอะไรลงไปอ่ะ งง skill มันอยู่นะเนี่ย skill มันคืออะไรอ่ะ เอ๊ะผมยังงงเลยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องเล่นไปเรื่อยผมจะรู้ ผมยังงง skill มันอยู่เลยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะทำไมใจเต้นอ่ะ ตรงนู้นเหรอ อะไร คืออะไร เหมือน อ๋อ เหมือนถ้าเกิด survivor ไปเหยียบผมมันจะ เหมือนจะขึ้นแจ้งเตือนให้ผมรู้ไหม เป็นไปได้ไหม คืออะไรอ่ะ skill มันคืออะไรอ่ะ เออ มันแจ้งเตือนให้ผมรู้ว่า sur อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ หรือเป็นที่ เป็นที่ perk หรือเปล่าที่มันแบบมีคนฮิวแล้ว ผมก็ยังงงๆอยู่ดีฮะ มันยังขึ้น เอามันขึ้นกลมๆข้างล่างนี่คืออะไรอ่ะ มีคนซ่อมตรงนี้นะ วิ่งฉีกไปทางขวาหรือเปล่ารอยเท้าอยู่แถวนี้อ่ะ รอยเท้าวิ่งไปทางนี้นี่นี่นี่ไง เฮ้ยไม่โดนผมยังงง skill มันอยู่เลยอ่ะ ผมยังงง skill มันอยู่เลยนะ ว่า skill มันคืออะไรยังไงกันแน่ ผมไม่เข้าใจ skill มันเลยแม้แต่นิดเดียวอะครับตอนนี้ งั้นอืมเดี๋ยวผมลองทดลองก่อนแล้วกันนะแขวนคนนี้เสร็จ เอ้ยที่แขวนอยู่ไหนใกล้ๆเอ๊ะเพื่อน ใกล้ๆนี่นี่นาเออผมอยากลอง skill จังว่ามันทำอะไรได้ ไม่เข้าใจ skill มันอะ ผมไม่เข้าใจ skill มันเลยแม้แต่นิดเดียวครับทุกคน ผมไม่เข้าใจเลย <laughs> ไม่เป็นไรถือว่าผมลองเล่นแล้วกันเนาะ มีตายยากเลยเนาะ ผมไม่เข้าใจ skill มันนะครับว่ามันทำอะไรได้ โอ้ยเอ้ยเอ้ยกี้มันขึ้นอะไรนะ เดี๋ยวนะผมขอวางก่อนนะผมไม่เข้าใจว่ามันอะไรยังไง เอ่อ control เนี่ยคืออะไรอะผมเห็นมันใน trailer นะแต่ผมไม่รู้มันทำอะไรได้โอ้มันไปขังตรงนู้นเหรอ มันขึ้นไปขังตรงนู้น ก็ยังงง skill ดีนะครับตอนนี้ผม ไม่เอาฟันไปโดนเฉยเลยผม <laughs> แย่งกันแล้วแย่งกันแล้วจังหวะนี้ครับแย่งกันแล้ว ไอ้คนนี้แล้วกันเนาะ อ้าวเขาวิ่งไปแล้วนี่หว่าจะดักทำไมล่ะ ทำไมผมรู้สึกเมาส์ผมมันไม่ค่อยติดเลยเนี่ย เมาส์จะพังแล้วจังหวะนี้ผม อาจจะซื้อใหม่อยู่ผมแต่ว่ารอฮะ มีไฟฉายด้วยคนนี้ น่าสนใจดีเนี่ย ตั้งแต่มีตายยากไหมอุ้ยมีสปรินต์ เก็บสปรินต์ซะด้วย มันช่วยให้มันวิ่งเร็วขึ้นไหมนะ อ๋อ อ๋อต้องคลิกซ้ายด้วย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เอง มันเป็นเหมือนแบบ ยังไงอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเรียกว่าไงแต่ว่า แต่ว่า เท่ <laughs> รู้แค่ว่าเท่มากครับจังหวะนี้ อ๋อ อ๋อ อ๋อเมื่อกี้เห็นรอยเท้าด้วยนี่ หายไปไหนแล้วล่ะ อย่าให้รู้นะ โอ้ โง่มาเลยอ่ะ อย่าให้รู้นะว่ามาช่วยนะ เอ้ยลืมคลิกซ้าย อืมช่วยสิช่วยสิผมว่าไม่เป็นไรผมไม่เฝ้าแล้วกัน เอ้ยไม่โดนมันถ้าเกิดอยู่ที่ระยะการวิ่งใช่ไหมน่าจะมีผลด้วยนะผมว่าให้ผมเดานะ ระยะการที่แบบเราเดินไปมันมีผลต่อ ระยะ ที่มัน เอ้ยหรือว่ามัน อืมบอกไม่ถูกแฮะ มันมีระยะของมันเองไม่เกี่ยวกับไกลหรือใกล้นะ ก็คืออันนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะเก็บได้สี่หรือเปล่าเนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรเรามาลอง skill นะครับ ว่า skill มันอะไรยังไงกันแน่ ผมก็พอ get นิดนึงแล้วนะมีปลาหินด้วยใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ หืม หืมหืมปลาหินเหรอหืมหืมหืม หืมตายยากโอ้สุดยอดไปเลย อ่าฉายเลยฉายเลยฉายเลยฉายตามสบายเลยฉายตามสบายเลย เอาจับเข้ากรงไปครับจังหวะนี้ ไปไหนอะโอ้ไปขึ้นตรงนู้น รอยเท้าแถวนี้ รอยเท้าแถวนี้นะฮะ ผมพอจะรู้ skill ไปแล้วโอเค นี่มันไปอย่างนี้ นี่ไง <laughs> ผม get แล้ว ผม get แล้ว ผม get แล้ว มีไฟฉายช่วย เอ้ย ไม่ทันอือ ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถามว่ากลัวที่ไหน หายไปไหนแล้ววะ ชี้ มีเพื่อนช่วยซะงั้น ไฟฉายใช่ไหม ใช้ไฟฉายนักใช่ไหม ใช้ไฟฉายนักใช่ไหม ไม่โดนฮะ <laughs> โดนหลอกไฟสิครับ แต่ผมก็ยัง เล่นยากนิดนึงนะครับ ตัวนี้สำหรับผม เล่นยากในระดับหนึ่งเลย เอ้ย ไม่โดนได้ไงอ่ะ เอ้ย ไม่ มัน มัน มันไม่ดึงหลังให้ผมอ่ะ ไม่เป็นไรครับ อืม มันติด เราจะกระจาย กระจายความเจ็บไปก่อนนะครับ เอ้ย มันข้ามไปฝั่งนู้นนี่นะ มันยังอยู่ที่เดิมนะ ไม่ถึงอ่ะ มันตรงไหนนะ อ่า โอเค อืม ไม่เห็นแล้วอ่ะ หายไปแล้วอ่ะ มันวิ่งมาทางนั้นนี่นะ เฮ้ย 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 เหยียบ เหยียบ เหยียบอย่างนี้ เหยียบอย่างนี้ รู้ตำแหน่งสิครับ รู้แล้ว ถ้าขึ้นหัวเสียงเมื่อกี้นี่คือมันจะ คือมันเหยียบอยู่ มันเลยรู้ตำแหน่งนะครับ ผมพอเข้าใจ skill มันอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ เมื่อกี้มีคนจะไฟฉายผมด้วย แต่ว่าไม่ติด ช่วยเพื่อนแล้วอะเร็วจัง แล้วไงล่ะครับ น่าจะมีตายยากนะ เอ้ย นี่มัน skill ของมันนี่นะ perk ของตัวใหม่ใช่ไหม ผมรู้เลยล่ะ ผมไปดูมันอยู่ ไม่ไม่โดนหรอ มันไกลแค่ไหนนะผมอยากรู้ระยะของมันมากเลย น่าจะหลุดแล้วนะครับคนนี้น่าจะไปประตูเปิดแล้วก็รอด ผมงง skill มันอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ เพิ่งจะเล่นเป็นทีหลัง ยากในระดับหนึ่งเลยครับ ยากในระดับหนึ่งเลยครับ skill มันอะ อ้าว คนนี้มารอดไม่ทัน ผมปล่อยเขาแล้วกัน ไป ไปสิ ให้ ผมแค่อยากรู้ skill มันมากเลย มันระยะแค่ไหนนะประมาณ ประมาณ อ๋อ มันไม่ไกลมากนะระยะของมันเนี่ย จากจุดนี้ไปก็ เออ ไม่รู้ว่าระยะเกี่ยวหรือเปล่านะ ผมว่าระยะการเดินมีผลด้วยต่อ อ่า skill นี้ ผมให้ผมลองนะปึ๊บ มีผลไหมหรือไม่มีผลผมก็ไม่แน่ใจแฮะ มาก็จบไปแล้วครับกับฆาตกรตัวนี้นะครับ ก็เป็นเล่นครั้งแรกผมด้วยก็มาลอง skill อะไรนะฮะ ผมก็พอเข้าใจมันในระดับหนึ่งแล้ว ซึ่งก็ เล่นยากอยู่พอสมควรนะครับ โอเค ก็เราไปต่อกันในหมวดของเซิร์ฟเวอร์ดีกว่านะครับ จะไปลองเล่นตัวใหม่ดูจะได้รู้ perk ด้วยนะครับ ไป ไปดูเซิร์ฟเวอร์กันดีกว่านะครับ เอาละครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของเซิร์ฟเวอร์นะครับ อ่า ก็จะเป็นผู้หญิงนะครับ ตัวละครตัวใหม่เป็นผู้หญิง ผมบลอนด์ด้วย perk คร่าวๆก็จะมีอยู่สาม perk นะครับ อันนี้จะเป็นถ้าเกิดล้มอยู่แล้วถูกเพื่อนช่วยให้ลุกขึ้นมาเนี่ย เราสามารถโดนตีได้ครั้งหนึ่งนะครับ คล้ายๆกับ Borrowed Time อะไรประมาณนี้ครับ เออ อันนี้ไม่แน่ใจครับ perk อื่นผมไม่ค่อยชัวร์เลยครับ เมื่อคุณหรือเป้าหมายบาดเจ็บ ทั้งคู่จะเห็นออร่าของกันและกัน อืม ทำให้ฮิวเร็วขึ้นด้วยนะเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อ โอเค เรามาหาห้องรอดีกว่า ผมว่าหาห้องไม่น่านานนะครับ ผมว่า perk นี้มีประโยชน์มากนะครับ เราจะอัพ perk ก่อนดีกว่า ยังไม่ทันจะอัพ perk เสร็จเลย หาห้องเลยแล้วอะ ไม่เป็นไรงั้นเราเล่นแค่ perk เดียวด้วยแหละครับไปลุยๆอ่าแล้วก็ไปเจอกันในเกมไปแล้วกันนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วนะครับ อุ้ยนี่เป็นด่านใหม่ด้วยนะเนี่ย เอาแล้วไม่เคยเล่นด้วย โอ้มีเสียงไซเรนด้วยอ่ะ เจอเพื่อน เฮ้ยหัวใจเต้นแล้วอ่ะ เร็วจัง เแบบนี้เล่นยังไงอ่ะ โอ้ย วับ แบบนี้ผมไม่เคยเล่นด้วยสิ มาเรามาซ่อมเครื่องกันก่อนนะครับตอนนี้ คิดว่าผมคงไม่เจอฆาตกรเร็วๆนี้หรอก เพราะว่า ก่อนหน้านี้เสียงหัวใจก็มาแล้วก็หายไป ต้องคอยหันซ้ายหันขวาไปเรื่อยๆด้วยนะเนี่ย เฮ้ยผ่านไปเมื่อกี้ อ่าไม่นะเพื่อนล้มแล้ว แล้วด่านนี้เป็นยังไงนะ เพื่อนโดนกักขัง โอ้ยใกล้ๆผมพอดีเลยนี่นะ ไปช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อน มาแล้ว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  โอ้ยสวยอยู่ ไปครับไปครับ อุ้ยทำมานู่นเดียวอุ้ยอุ้ยเจอเครื่องเจอเครื่องซ่อมครับซ่อม ซ่อมได้แค่สองคนเสียดาย ไม่เอานะเพื่อนไม่งองแงนะ เสร็จเปลี่ยนเครื่องครับเฮ้ยตอนนี้มีเพื่อนโดนไล่อยู่นะครับคนหนึ่งเพราะว่าเห็นกลมกลมๆมันหมุนๆอยู่ตรงนั้น ตรงที่ชื่อ ไอ้หยาตรงไหนนั่นตรงนั้น เครื่องตรงไหนบ้างเนี่ยด่านนี้ผมไม่เคยเล่นเลยอ่ะด่านใหม่แบบใหม่มากๆสดๆร้อนๆไม่นะเพื่อนล้มอีกแล้ว เฮ้ยเครื่องนี้ซ่อมค้างไว้ เอ้ยผมโดนอะไรอ่ะกักขังอะไรอ่ะ มาทางผมแน่เลยปะเนี่ย ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอกมั้ง เอ้ยไม่ใช่หรอกมั้ง เฮ้ยอย่างงี้ฆาตกรก็รู้ดิผมตรงไหนอ่ะ ทำไมมันเต้นตลอดเวลาเลยอ่ะ เออไปเลยเพื่อนข้างล่าง โอ้ไม่นะเพื่อนล้ม ข้างล่างผมเลย ตอนนี้ผมแบบไม่ค่อยอยากเจอฆาตกรเท่าไหร่เลยอ่ะ อืม เสร็จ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 แล้วเครื่องนี้เสร็จ มันได้ยินเสียงหัวใจเต้นตลอดเวลาเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้อยู่เลย มันกำลังลอง skill เหมือนผมนะครับผมว่า โอ้โหใช่ไหมนะ กลับมามัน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 กลับมา อ้าวล้มอีกรอบหนึ่งทำไงอ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะ แขวนอีกแล้วเหรออืมทำไงดีอ่ะ เอ้าตายแล้วเหรอ เอ้ามีคนออกเกมคนนึงเอ้า เอ้ามันออกเกมตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ อ๋อตายแล้วเกมนี้มันยังไงกันเนี่ย แล้วทางนี้มีทางขึ้นด้วยนะ ผมมั่นใจว่ามันมาผมแล้วแน่ๆเลย โอเคข้างหลังนี้มีไม้ให้เล่นอยู่มันเจอผมแล้วอ่ะ โอ้มาเล่นไปแล้วมาเล่นไปแล้วมาเล่นไปแล้วมารู้ตำแหน่งผมด้วยผมน่าจะล้ม ผมคือเล่นเผยตำแหน่งมันไม่ได้เลยครับ มันใช้ skill ได้ต้องระวังอุ้ยข้างนอกมีข้างนอกด้วยด่านนี้มีข้างนอกด้วย ว้าว แต่ว่านะ ผมมีสิทธิ์ล้มสูงมาก ไอ้ยา ไอ้ยามองหลังไม่ได้เลย เอ้ยติดติดติดที่โถส้วม <laughs> บ้าบอที่สุด ถูกกักขังครับผม อุ้ยมันหน้าจอมืดๆให้ด้วยอ่ะเฮ้ยเฟี้ยวจัง เท่จัง เพื่อนมาช่วยแล้ว เร็วมากครับจังหวะนี้ ฆาตกรก็กลับมาเร็วมากเช่นกัน เฮ้ย โอ้อย่างเงี้ยเหรอเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฆาตกรฆาตกรขึ้นไปแล้วไม่เห็นพวกเรา พวกเรานี่ก็ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย ว่างั้นเพื่อน ว่างั้นไหมใช่ไหม พวกเรานี่มันเนียนจริงๆเลย โอ้ my god ดาดกว้างมากในระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ยมีข้างนอกด้วยอ่ะ <laughs> ไม่ดีแล้วไม่ดีเลยนี่มันหน้าประตูทางออกนี่นะ โอ้ยยาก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 ยังเล่นยากในระดับหนึ่งเลยครับจังหวะนี้ โอ้ย ยังไงครับ เอาแล้วไมค์เกมครับจังหวะนี้ถ้ามันจะเล่นอย่างนี้ต้องไมค์เกมเท่านั้น เอ้ยยาเกือบ เอ้ยยา ใช้สมาธิสูงครับจังหวะนี้ โอ้ โอ้ยโดนอีกเหรอสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วผมรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว เฮ้ยโอ้ยโอ้โหกลางเป๊ะๆเลย เออเฮ้ยเพื่อนใกล้ๆพอดีอีกแล้ว เพื่อน เราว่ารอบนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อน เราว่ารอบนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพื่อนอ่ะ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 เอ้ยขอบคุณมากที่แทงให้เพื่อนขอบคุณมากที่แทงให้เพื่อนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับมาไล่ใครต่อมาไล่ใครต่อมาไล่เพื่อนต่อไล่ผมต่อ มัน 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 มันไล่ผมต่อครับผมทุกคน มันไล่ผมต่อครับผมใช่ไหมใช่ใช่แล้วใช่แล้วไม่ต้องคิดอะไรมากใช่เลยถูกต้องถูกต้องที่สุดถูกต้องที่สุดถูกต้องที่สุด เอาอีกแล้วจังหวะนี้โอ้ ยหลบยากจังมันเห็นตัวกัน อย่านะ อย่านะ เอยเปิดซิงด้วยโมลิเลยครับผม ฮะอ๋อไม่ใช่โมลิผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วก็คือถ้าเกิดไอ้ฆาตกรตัวเนี้ยนะเดี๋ยวผมออกออกข้างนอกกัน ก็คือไอ้ถ้าเกิดไอ้ฆาตกรตัวเนี้ยนะมันจับขังพวกเราอะสองรอบเพราะว่าเมื่อกี้ผมโดนไปสองรอบใช่ไหมครับ มันสามารถฆ่าเราได้เลย คือ ผมเพิ่งรู้ skill มันอย่างนี้ไงคือถ้าเกิดผมรู้นะโอ้เก็บไปสองแล้วไม่เป็นไรเสียดายงั้นเอาไว้ คราวหน้าแล้วกันเพราะว่านี่ก็แค่มาลองเล่นด้วยนะครับ เซอร์ผมว่า perk นี้ perk นี้เป็นประโยชน์ครับเพราะว่าจะเห็นเพื่อนด้วยโอเคถือว่าดีครับก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าไม่ได้มีอะไรหรอกไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับไม่มีแบบหาข้อมูลมาก่อนเลยเพราะว่ามันเพิ่งอัปเดตมานะครับเลยยังไม่มีข้อมูลเยอะก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย